การซื้อรถยนต์มือสองนะครับ ผมบอกเลยนะฮะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกๆคนคิดนะฮะถ้าเกิดว่าเราดูรถเป็นฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาขายของนะแต่ว่าผมจะมาแนะนำตัวนะฮะว่าเอ่อเอ๊ะทำไมมันมีคอมเมนต์หลายคนว่าทำไมผมขายรถทำไมขายเงินสดนะฮะจริงๆแล้วครับผมซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะรถเก่ารถใหม่นะครับซื้อหมดเลยครับเพราะว่าผมซื้อรถส่วนมากนะครับผมทำราคาขายส่งฮะจะถูกกว่าที่อื่นก็คือไม่ได้หมายความว่าคือผมไม่ต้องไม่ได้เก็บงานนะครับคือผมมายังไงก็คือไปอย่างนั้นฮะขายตามสภาพนะครับก็คือส่วนมากนะครับส่วนมากที่ผมขายไปนะส่วนมากผมขายให้กับพ่อค้าขายส่งอีกทีหนึ่งให้กับเต็นท์รถอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราขายรถนะฮะส่วนมากก็คือขายตามสภาพบางทีผมมันมีคอมเมนต์มานะว่า เฮ้ยขายรถยังไงห้องเครื่องก็ไม่ล้างเอ่อสีก็ไม่ล้าง ยางก็ไม่ขัดให้เงาเพราะว่าเราไม่ได้ขายรถปั้นไงครับเราผมไม่ได้ปั้นรถเพื่อที่จะจอดขายหน้าเต็นท์เอาไปขายให้กับลูกค้าจัดไฟแนนซ์อีกทีนะฮะ ลองสังเกตไหมฮะว่าราคารถที่ผมขายไปเนี่ยมันเป็นราคาที่ ต่ำฮะเป็นราคาที่ขายส่งมันเป็นราคาที่ ต้นทุนนะฮะมันเป็นราคาที่แบบว่าเหมือนเราบวกกำไรน้อยนะฮะแต่ว่าเอาเร็วไว้ก่อนนะครับนะฮะมันไม่เหมือนคนที่เขาจัดไฟแนนซ์นะครับ ราคาก็ตีตามราคาแบบว่า เหมือนคนที่เขาขายจัดไฟแนนซ์เขาราคาเขาก็ตามที่ยอดจัดของไฟแนนซ์ตามเครดิตของลูกค้านะฮะ อ่ามันมี เอ่อในในในประสบการณ์ของตัวเองนะถามว่าเราก็ทำรถมาตั้งนานนะครับประมาณ ห้าหก ปีนะครับประมาณนี้นะครับก็ผมเริ่มทำรถตั้งแต่อ่ารถไอ้คันหลักหมื่นนะครับคันสองสามหมื่นนะครับสี่ห้าหมื่นตั้งแต่ตั้งแต่ตาโตตั้งแต่เตารีดตั้งแต่ท้ายเบนซ์ เอ่อตั้งแต่โซโลน่าพวกประมาณนี้ครับ ซื้อจอดข้างถนนเลยว่าได้นะก็ส่วนมากก็คือขายคนซื้อใช้นะฮะถ้าเป็นรถเก่าๆนะฮะ แต่พอเราเริ่มขยับตัวนะฮะพอเริ่มเราเรามีประสบการณ์มากขึ้นเรารู้วิธีว่ารถตีเข้าเท่าไหร่ขายออกเท่าไหร่เราก็เลยหันมาทำเป็นรถตัดนะฮะอ่าคำว่ารถตัดเนี่ยคนจะงงนะครับว่าเฮ้ยรถตัดเนี่ย เออมันเป็นอะไรทำไมถึงตัดไม่ไม่ไม่ใช่รถตัดหมายความว่าเป็นการขายส่งนะครับส่งอ่ะคือเอามาแล้วก็ตัดไปนะครับง่ายๆก็คือเอาเร็วที่สุดนะฮะเอาเร็วไว้ก่อนนะฮะเอ่อมีบางคันที่ว่าซื้อมาผิดไหมมีครับอ่ามีนะฮะมีมีมีแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราซื้อมาผิดเราจะทำยังไงนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอยู่เอ่อมันมีอยู่คันหนึ่งผมซื้อรถมาผมไม่ค่อยซื้อผิดฮะส่วนมากก็คือผมจะเช็ครถทุกอย่างอ่ะเช็ครถตลอดแต่ว่ามันจะมีบางครั้งเนี่ยเราซื้อรถจากพ่อค้าอีกทีหนึ่งเราตัดมาจากพ่อค้าอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะพอเราตัดตัดพ่อค้ามาอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้คือไอ้ความเชื่อใจกันความไว้ใจกันเนี่ยหรือคือเราลืมลืมเช็ครถนะฮะ เอ่อตามสภาพรถนะครับ รถทุกคันเนี่ยตามสภาพนะครับก็คือคือเช็คหมดนะตาม body ตามรถรถโดนมาไหมชนมาไหมเราเช็คหมดฮะแต่ว่าผมลืมเช็คอะไรป่ะลืมเช็ค car blacklist ฮะ car blacklist หมายความว่ารถคันนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าทำประกันของธนาคารอีกธนาคารหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเคลมเยอะหมดรอบคันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น car blacklist เหมือนว่าจัด เอ่อ เหมือนซ่อมเยอะนะครับพูดง่ายๆเหมือนซ่อมเยอะแล้วก็คือไฟแนนซ์นั้นแบงก์นั้นก็คือไม่รับเลย เราก็สามารถจะไปจัดจัดเราสามารถที่จะไปจัดแบงก์อื่นได้นะครับ แต่ว่าทีนี้คือผมไม่ชอบไงผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบว่า เออ เหมือนอะไรที่แบบ พอเป็น car blacklist มันเหมือนเป็นรถซากรถสวมรถอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยเอ่อแต่พอผมเช็คแล้วมันไม่ใช่รถซากนะครับมันไม่ใช่รถสวมมาไม่ใช่อะไรฮะ แล้วก็เลยเราต้องยอมตัดใจครับ เขาต้องต้องยอมขายขาดทุนไปให้กับคนที่เขารับได้ ให้กับพ่อค้าอีกทีหนึ่งที่เขาสามารถที่จะไปหาจัดไฟแนนซ์ได้ของเขานะฮะก็ต้องยอมขาดทุนมีฮะผมบอกเลยเลยว่ามีแน่นอนมันมีคอมเมนต์มาว่า เฮ้ยคุณซื้อรถมาเนี่ยมีด้วยเหรอที่คนที่จะยอมเต็นท์จะยอมขายขาดทุน ผมเชื่อไหมว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ารถยนต์ตัดนะฮะขายส่งนะฮะอันนี้เปอร์เซ็นต์ที่ความเสี่ยงอ่ะมันมีเยอะนะฮะมันมีเยอะมากความเสี่ยงของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อค้าที่ทำรถปั้นนะฮะที่เขาขายจัดไฟแนนซ์เนี่ยอันนั้นคือความเสี่ยงเขาก็มีเยอะเหมือนกัน คือความขาดทุนเขามีแต่ว่าถ้าเกิดเขาขายได้นะก็ถือว่าเขาขายได้ก็ถือว่าได้กำไรได้กำไรนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารถมันจอดอยู่นานๆน่ะมันจอดเป็นปีเงี้ย ผมเชื่อว่าทุกเต็นท์นะฮะมันต้องยอมขายขาดทุนไปบ้างนะฮะอาจจะไม่มีกำไรอาจจะได้ทุนคืนนะอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดพ่อค้าอย่างผมเนี่ยเป็นพ่อค้าขายส่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูรถผิดนะฮะเราเราเราซื้อผิดราคาแค่ผิดแค่ห้าพันฮะ พอเราไปส่งพ่อค้าอีกทีหนึ่งเราก็ไม่สามารถส่งได้แล้วเพราะถือว่าพ่อค้าเนี่ย เขาก็ซื้อในในมาตรฐานเกณฑ์ของเขาเหมือนที่เราซื้อนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อสูงกว่าเขาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีกำไรได้เลยนะฮะ การลงทุนทุกอย่างมันเสี่ยงหมดเลยนะครับมีคอมคอมเมนต์หนึ่งนะที่ที่ก็บอกว่า รถรถยนต์มือสองเนี่ย มันแพงตรงไหนครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณน่ะซื้อรถยนต์มือสองที่แบบ เหมือนแบบ ซื้อราคาเงินสดผมถือว่าคุ้มนะเพราะว่าอะไรป่ะมันมันได้มันได้ราคาที่ว่าลดต้นทุนไปแล้วก็อย่างได้ราคาที่แบบว่า ต่ำกว่าราคาป้ายแดงไปเยอะนะถ้าเกิดว่าสภาพดีๆอ่ะรถใหม่ๆนะ รถสองสามปีครับสี่ห้าปีนะผมถือว่าสภาพยังป้ายแดงอยู่นะบางทีแบบรถแบบดีๆไมล์น้อยๆนะมันมีเยอะนะฮะคนที่ว่าบางทีคนเอ่อประมาณห้าปีนะคนที่เขาเล่นรถนะฮะประมาณห้าปีเนี่ยบางคนก็เปลี่ยนแล้วนะคือรถยังไม่ช้ำเท่าไหร่รถวิ่งอยู่ประมาณสักแสนนิดๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ารถเก่าจริงๆนะฮะรถเก่าจริงๆราคารถเก่าจริงๆประมาณสัก ยี่สิบปีเนี่ย มันก็อย่างว่านะที่ที่ผมบอกว่าผมว่าผมว่าขายรถนะครับ ผมขายรถทุกคันนะที่ว่าผมขายผมขายตามสภาพจริงๆนะคือคำว่าตามสภาพของผมนึกว่าเออมันจะอาจจะมีริ้วรอยนะฮะมันอาจจะมีกระแทกหน้ากระแทกหลังจิกหน้าหน่อยนะฮะผมไม่เก็บงานนะครับ เพราะว่าอะไรฮะถ้าเกิดผมเก็บงานอะถ้าผมเก็บงานผมเก็บให้ได้นะฮะแต่ว่าคือพอเก็บงานแล้วต้นทุนมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพอต้นทุนมันเพิ่มขึ้น เราไม่สามารถที่จะตัดขายส่งให้กับพ่อค้าได้นะฮะเพราะถึงจะว่าส่วนมากผมขายตามสภาพจริงอะไม่ว่าจะไม้ไม่ว่าจะรถโดนสภาพไหน สีมีริ้วรอยเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยเก็บนะฮะขายไปตามสภาพมายังไงก็คือไปอย่างนั้นฮะส่วนมากนะฮะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ผมขายรถอยู่อะประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะขายให้กับ พ่อค้ารถยนต์มือสองประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเต็นท์รถนะฮะที่เขา คือหาเขาหารถไม่ได้นะครับเขาหารถไม่ได้นะครับที่เขาที่เราหารถได้เราก็คือเราก็ตัดส่งไปนะฮะส่วนมากนะครับผมถึงบอกว่าบางคนที่คอมเมนต์ว่าว่าจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่อะไรยังไงฮะมันคือผมต้องขอโทษจริงๆนะผมไม่ได้ ไม่มีหัวเต็นท์นะครับไม่มี บริษัทไฟแนนซ์รองรับตรงนี้อยู่ฮะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังกับรถยนต์มือสองประมาณมือสองถ้าเกิดรถปีใหม่ๆนะครับ สี่ห้า ปีเนี่ยแน่นอนครับก็คือสภาพป้ายแดงแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเล่นรถ ประมาณยี่สิบปียี่สิบห้าปีสามสิบปีเนี่ยผมเชื่อไอ้ความคาดหวังตรงนั้นอ่ะผมไม่อยากให้คาดหวังเพราะว่าคาดหวังไปแล้วมันอาจจะเสียใจใช่ไหมฮะมีเคสเคสหนึ่งนะที่ว่า เหมือนว่าบางทีเขาคาดหวังกับรถมือสองเนาะเหมือนว่าเขาซื้อไปเป็นรถคันแรกของเขานะฮะเขาจะไม่รู้แล้วเขาคาดหวังมากนะฮะแต่ถ้าเกิดผมเจอลูกค้าประเภทนี้นะผมจะจะจะยกเลิกการขายเลยนะเพราะว่าผมกลัวที่สุดเลย กลัวที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันนะฮะว่าทำไมขับไปซ่อมไปขับไปเสียไปเนี่ยมันมันก็อย่างว่าอย่างที่ผมบอก คือผมมาเป็นพ่อค้าขายส่งแล้วก็ขายตามสภาพนะฮะคือเราก็ไม่ได้เอาไปปรุงแต่งอะไรก็กำไรนิดให้มันเหลือนะครับพูดถึงอ่ะขายของให้มันเหลือนิดๆหน่อยๆนะผมก็เอานะฮะโอเคครับผมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ครับเดี๋ยวผมจะหารถแบบประมาณว่าสวยๆฮะราคาส่งฮะเอาไปทำกำไรได้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ รถบางคันน่ะมันจะมีการเก็บงานนะฮะบางทีก็ มันมีการไปเก็บงานมาบ้างก็ราคาก็ขยับขึ้นนะฮะต้องบางทีก็ตัดไม่ได้นะครับก็ต้องจอดขายไปนะฮะนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะฮะที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์ฮะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักและเป็นกำลังใจให้ตลอดฮะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณจริงๆนะฮะทุกคนครับสวัสดีครับ ผม Tee Pattaya ครับ